วันนี้เราบินลัดฟ้ามากันที่ประเทศญี่ปุ่น คลองโอตารุ ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คลองแม่ข่า จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แลนด์มาร์คสุดฮิตกลางเมืองเชียงใหม่ในเวลานี้ต้องคลองแม่ข่า คลองสายเล็กๆระยะทางประมาณ 750 เมตร ที่ได้รับการ renovate ปรับปรุงคลองให้สะอาดตา ริมขอบของคลองนะคะ จะมีบล็อกคอนกรีตวางเรียงตัวกันอย่างสวยงาม จนคล้ายกับคลองโอตารุที่ญี่ปุ่น แต่โดยส่วนตัวที่ได้ไปมานะคะ คิดว่าบรรยากาศโดยรวมและลักษณะของกระแสน้ำธารน้ำคล้ายคลองชองเกชอนโซลเกาหลีใต้มากกว่านะคะ The most popular landmark in the center of Chiang Mai at this time it had to be Mae Kha Canal, a small canal with a distance of about 750 meters that has been renovated to make the canal green. Welcome everyone to Chiang Mai, Thailand. This video clip recorded Friday 24 March 2005 66 8 p.m. ที่นี่มีการสนับสนุนให้คนในชุมชน renovate บ้านใหม่เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ บางหลังเปลี่ยนเป็นร้านค้า ขายเครื่องดื่ม อาหารของที่ระลึก ในสไตล์ชิคๆแบบญี่ปุ่น ถ่ายรูปออกมาเนี่ย ใครแต่งภาพเก่งๆ แต่งแสงสักหน่อย นึกว่าเดินเล่นอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ถ้ามาเที่ยวช่วงบ่ายค่อนเย็นน่าจะได้แสงอุ่นคลุมโทน ถูกใจวัยรุ่นฮิปสเตอร์ ปักหมุดเช็คอินโพสต์รูปลงโซเชียลกันสนุกสนานเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถูกบันทึกวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 2566 เวลา 2 ทุ่มนะคะ ตอนที่ไปนี่คนก็ค่อนข้างน้อยละ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ คลองแม่ข่าตั้งอยู่ในเมืองเชียงใหม่ ถนนช้างคลาน เดินทางสะดวกมากค่ะ จากในตัวเมืองสำหรับการเดินทางมาที่คลองแม่ข่ารถส่วนตัวสามารถนำมาจอดได้บริเวณที่จอดรถก่อนถึงสะพานคลองแม่ข่าได้เลยค่ะ ใกล้มากๆ คือใกล้มากๆเลยค่ะ เดินมาประมาณถ้าเป็นในกรุงเทพก็ประมาณ 3-4 ช่วงตึกแถวก็ถึงละ คือใกล้มากเลยเสียค่าบริการ 40 บาทเท่านั้น ส่วนใครนะคะไม่มีรถส่วนตัวในการเดินทางเนี่ยสามารถใช้รถแดงหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันเรียกรถประเภทต่างๆ พวก Grab Uber อะไรแบบนี้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ในเชียงใหม่เรียกไม่ยากแล้วนะคะ แอปเรียกรถในแอปพลิเคชันในมือถือ บริเวณสะพานประวัติของคลองแม่ข่าเขียนไว้นะคะ คลองแม่ข่าหรือแม่น้ำข่า เป็นคลองโบราณสายหนึ่งของเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในชัยภูมิที่พญามังรายทรงเลือกที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่เมื่อ 700 กว่าปีที่แล้ว เดินคลองแม่ข่าทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอกที่โอบล้อมเมือง และเป็นทางระบายน้ำล้นสู่แม่น้ำแม่ปิงนะคะ แต่จากการขยายตัวของชุมชนเมืองที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้น้ำในคลองเน่าเสีย จึงได้มีการ renovate ปรับปรุงคลองให้สะอาด ฟื้นชีวิตคลองโบราณให้กลับมาสวยงาม ให้ความรู้สึกคล้ายคลองโอตารุที่ประเทศญี่ปุ่น และภูมิหลังของคลองแม่ข่านี่ก็ยังคล้ายๆคลองชองเกชอนที่เกาหลีที่โซลด้วยนะคะ ใครอยากมาคลองโอตารุเมืองไทยก็จองเที่ยวบินมาญี่ปุ่น ไม่ใช่ค่ะ จองเที่ยวบินมาเชียงใหม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ